อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทางเพจ Facebook เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel แล้วก็สวัสดีทางช่อง YouTube เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel บ่าวอีสานพาเฮงเมื่อคืนนี้เป็นยังไงพี่น้องนะวันจันทร์แนวทางลาวพัฒนาเข้าเต็มๆเลยค่ะเด้อสำหรับ แนวทางของลาวขาดปัด อ่าให้ว่าแตกทั้งบนทั้งล่าง แตกทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็แตกตรงๆนะคะ แตกตรงๆพี่น้อง อ่า เอฟ ซี กะรออยู่โอ้ยถ้าเพ้อแน่กะแตกจังซี่ล่ะแอดมินเจี๊ยบข่อยละเมืองอยู่ข่อยละเห็นอยู่แต่ว่าข่อยก็ว่ามันหลุดมาหลายมื้อแล้วก็เลยบ่ได้ตาม เอ้ากะพิจารณาเมืองเอาพี่น้องมีเขามีหลุดนะ แต่ว่า แนวทางของวันพุธเพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะ เอาไปเมืองนำกันว่ามันออกตัวใดสำหรับวันจันทร์เนาะของของขาดปัดนะคะให้ว่าเขาเต็มๆเลย อืมออกอ่าออกออกเก้าสามแปดแล้วก็เก้าเก้านะคะ นี่พี่น้องสามแปดแตกตึมแล้วก็อีอย่างนี้เก้าเก้าโอ้เขานำตัวนี้เก้าเก้าก็แตกขึ้นกัน อืมเข้านะคะเขาเก้าเก้ากับสามแปดนี่อู้นัด เอฟ ซี ว่าข่อยเสียดายหลายไม่เจี๊ยบเอ้ยทั้งบนทั้งล่างนะคะ รอบนี้ก็อย่าพลาดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจใส่กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆแนวทางดังๆด่วนๆจากทางช่อง อ่านะ หาตอนหาฝาก นี่เห็นบ่นี่สามแปดกับเก้าเก้าโอ้ย เอฟ ซี ว่าข่อยเห็นอยู่แอดมินเจี๊ยบอ่า วันนี้ทำคลิปให้ทำคลิปให้ไว้ก่อนอ่าเพื่อ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนอาจจะลืมผู้ใดบ่อยากพลาดก็เห็นคลิปแล้วก็กดแชร์ให้หมู่นำเนี่ยกดแชร์ไว้ หน้าไลฟ์หน้าหน้าเฟซใครเฟซมันของไผของมันพี่น้องนะเอาไว้แต่มึงเอาไว้เป็นแนวทาง เท่านั้นมีเข้ามีหลุดก็บ่แน่ของขาดปัดนี่เคยฮือฮ่ามาแล้ว อ่า เคยทำสถิติแตกแตกแตกต่อเนื่องนะสำหรับรอบนี้จะเป็นจังไดจะได้ไปต่อบ่สำหรับแนวทางลาวขาดปัดเพิ่นมีแนวทางฝากตอนประจำพี่น้องนะคะ อ่าเพิ่นมีแนวทางฝาก เอฟ ซี แฟนเพจแฟนช่องเฮาประจำสำหรับขาดปัดแล้วก็อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมนะคะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เอฟ ซี เหลียใจหลายนะเสียดายหลายเลขอ่ามาโค้งสุดท้ายมาโค้งสุดท้ายเลขคู่เดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้กลับหัวได้มาห้าหกอ่าเลขอ่าออกตลอดปีออกทุกปีให้มาห้าหกเม็ดเดียว ขาดปัดกระได รอบนี้ก็จักสิได้ตัวใดก็ ก็รอติดตามมึงนะคะสำหรับ อันนี้แหละแอดมินเจี๊ยบก็รออยู่ว่าเพิ่นจะให้มาตัวใดที่ว่าหางเม็ดเดียวของเพิ่นนี่ อ่าออกตลอดปี ไม่สิออกทุกปีเพิ่นว่าออกทุกปีเพิ่นแต่เพิ่นให้มาหาหก บ่ได้กลับหัวรอบที่แล้วมีตัวเดียวโคโล เอฟ ซี เสียดายหลายนะคะ จังใดก็ค่อยรอติดตาม นำทีมงานเนาะค่ะเนาะอ่ะมาเมืองแนวทาง ลาวพัฒนานำกันถือโอกาสแจ้งข่าวพี่น้องนานๆที่จะได้ อ่า คุยกับ เอฟ ซี เฮานะเกี่ยวกับเรื่องแนวทางของขาดปัด ไอ้ท่านหลายคนก็รอติดตามอยู่ข่อยเมืองอยู่แอดมินเจี๊ยบมือสุดท้าย แต่ว่าจะมาวันสุดท้ายพุ่นพี่น้องมามือสิออกว่าเว้าง่ายๆมามือเพิ่นสิหมุนสลากกินแบ่งพุ่นเฮาจังสิเห็น คล้ายๆกันกับลับเกาหลีนะ จังใดก็จังค่อยรอติดตามเนาะค่ะเนาะ เอาหลังแตกออกไปเขาเต็มๆนะคะเด้อมาเมืองแนวทาง วันพุธนำกันนี่เดี๋ยวสิว่าบ่เห็น นะเขา สามแปด กับเก้าเก้า เอามาดู ของวันพุธนะคะ ของวันพุธ อ่ะแนวทาง ลาว ขาดปัด เป็นของวันที่ยี่สิบเอ็ด เอาพูดได้ว่าคอย ตามขาปัดดอกแอดมินเจี๊ยบ ตัววิ่งนะคะตัววิ่ง เป็นสูตรไม่เพิ่นกับปั๊บไปเรื่อยๆพี่น้องนะตัววิ่งมาแปดกับศูนย์ อ่า ใครชอบแปดก็จับคู่แปดใครชอบศูนย์ก็ จับคู่ศูนย์ ของขาดปัดนี่ตอนเราจะเน้นหาตัวมันมันแตกมันออก อ้าวจับคู่มาให้มีอย่างแน่แอดมินเจี๊ยบ ตัวเก่าอีกแล้วจะมาไหมล่ะตัวเดิมนี่สามแปดพี่น้อง เอา สามแปด สองห้า หนึ่งหก สามสอง สี่ สาม อืมหนึ่งสองสามสี่ห้า สองศูนย์ เอาหนึ่งสองเพิ่นให้มาหกคู่ ให้มาหกคู่สามแปดสองห้าหนึ่งหกสามสอง สี่สาม นี่พี่น้อง ลาวขาดปัดนะลาวขาดปัด แต่ว่า มีตัวเด่นอยู่พี่น้อง นะผู้ใดงบหน่อยรอบนี้เพิ่นเด่นให้สามคู่ นะเด่นให้สามคู่ มีเขามีรุดนะพี่น้องเอ้ยพิจารณาเมืองเอา นะ เอาตัวเด่นในมีเจ็บก็จะวงให้ โอ้ลืมหนึ่งสามตัวนี้ เดี๋ยวนะ สามแปดสองห้าโอ้ลืมหนึ่งสามพี่น้องขออภัย หนึ่งสาม ลืมหนึ่งสาม เพราะว่าเป็นตัวเด่นของเพิ่น เพิ่นเพิ่นวงสามคู่ สามแปดสองห้าหนึ่งสาม หนึ่งหกสามสองสี่สามสองศูนย์ เอาแนวทาง สรุปสรุปสรุปนะ <laughs> เอาเมืองคักๆพี่น้องพิจารณาเมืองเอา ตัววิ่งนะคะแปดผู้ใดบ่มักอันที่ติดแปดกับเปลี่ยนเป็นศูนย์นะคะเด้ออะไรที่ชอบศูนย์นะคะ อันนี้เพิ่นจับมาแบบนี้แหละพี่น้องให้ว่า คัดเอาพี่น้องพิจารณาเมืองใส่วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้น นะแนวทางลาวขาดปัด สามแปดสองห้าหนึ่งหก สามสองสี่สามสองศูนย์หนึ่งสามแต่ว่าที่แอดมินเจี๊ยบวงกลมเป็นตัวเด่นของเพิ่นเลือกผู้ใดจะมักผู้ใครมักชุดนี้ดอกแอดมินเจี๊ยบกะพิจารณาเมืองเอาเด้อค่ะเด้ออันนี้คือส่วนโตเพิ่นเนาะค่ะเนาะส่วนโตของ ขาดปัดรอบที่แล้วนี่ก็เต็มๆนะคะสำหรับสามแปดรอบนี้เพิ่นวงให้สาม คู่สามชุด จะไปจะกลับก็ พิจารณาเมืองเอา อ่า ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะเอาแคปภาพด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น รอบสามแปดข่อยก็เห็นอยู่ดอกแอดมินเจี๊ยบ อ่า นะคะแคปภาพนะคะแคปภาพเลยนะคะแคปภาพ ผู้ใดงบหน่อยก็สามแปดหนึ่งหกหนึ่งสาม แต่ว่าบางที่มันก็ออกนอกวงกลมตามที่แอดมินเจี๊ยบทำคลิปเพิ่น บางที่ตัวเด่นๆก็อาจจะหลุดแต่ว่าอันนี้เผอิญว่าเพิ่นวงกลมแล้วมันตรงเป๊ะพี่น้องนะคะสำหรับขาดปัด รอบนี้จะเป็นยังไงสามแปดหนึ่งหกหนึ่งสามนี่ จะเป๊ะบ่ อ่านะคะ เอาขอบคุณ เอฟ ซี เฮาหลายๆนะคะเนาะขอบคุณแนวทางจากขาดปัด ช่วงนี้เทศกาลนาพักผู้ใดพออยู่ไสก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะฝากอุดหนุนทีมงานมาเฮงลาวขาดปัดอ่าเพิ่นก็จะไปส่งพักพุ่นละ นาพักพี่น้องบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าแล้วก็มีแนวทางเด็ดๆฝาก เอฟ ซี เฮานำนะคะเนาะขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆผู้ใดมีโชคมีหมานก็อย่าลืมรอบนี้นะคะรอบนี้ งบน้อยก็ในวงกลมนะ ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังทุกท่านนะ อ่าขอให้เฮงขอให้รวยนำกัน ที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่ก็ได้ อ่านะ ขอบคุณ เอฟ ซี เฮาหลายๆสำหรับทุกๆอ่ากำลังใจทุกๆความคิดเห็นที่อ่านแน่บ่อ่านแน่ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานเนาะค่ะเนาะเฮงปังรวยทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ